เรื่องตักบาตร2แผ่นดินนะครับ ซึ่งจังหวัดพะเยาเราจัดติดต่อกันมา 4 ปี ซึ่งเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างเมืองคอบนะครับกับ อำเภอภูซาง สังเกตทุกปีครับปรากฏว่าจะมีพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว
สำหรับงานที่ทำบุญตักบาตร2แผ่นดินนะครับนี้นะครับจริงแล้วนะครับ
มาร่วมงานตักบาตร2 แผ่นดิน ตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องบรรยากาศของเรื่องพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของบรรยากาศของพื้นที่เพราะว่าการตักบาตร 2แผ่นดินของเรานั้นจะ
ประเพณีและดีของทุกปีนะครับในช่วงปลายปีนะครับของ ทุกปีนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ 29 ถึงของปี ครับปีที่แล้วนะครับ
กระทำกันบริเวณเขตติดต่อ
มีการ
ชายแดนระหว่างไทยลาวซึ่ง
ความเรียบร้อยนะครับทุกอย่าง ในวันนี้นะครับปีนี้
ที่เรียกว่าบ้านปางมอนนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่
ก็เช่นกัน โดยระบบจัดการเช่นเรานะครับโดยสะดวกโอกาสนี้
พุทธศาสนิกชนทั้งสองฝั่งจะมาร่วมพิธีตักบาตรซึ่งถือว่า
นะครับ ในโอกาสของทางของปีด้วยนะครับในช่วงระหว่างการได้
ในช่วงที่สิ้นปีเก่า แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาร่วม
ทาง
ทุกปีจากทุกจังหวัด
ให้การน่า นะครับแล้วก็ต่างๆหลายอย่าง
ตรงนี้ถือว่าเราถือว่าพิธีการตักบาตร2 แผ่นดินนั้นถือว่าเป็นงานที่ได้รับความสนใจทั้งจากนักท่องเที่ยวและก็จากพุทธศาสนิกชนทั้งสองประเทศ
และในวันนี้เช่นกันนะครับ ต่อเนื่องมาจากวันนี้นะครับครึ่งวันนะครับก็ซึ่ง พิธี ทำบุญตักบาตร2แผ่นดินแล้วนะครับ ยังคงที่นั่งนะครับได้แค่เพียง
ทั้งนี้เพราะว่าเรามีทั้งพระสงฆ์ของลาวนะครับพระสงฆ์ของไทย
เพ่งเล็ง มองโชคนะครับเรียกว่า
มารับ
ช่วงตลอดทั้งวันนะครับวันนี้
การตักบาตรจากพี่น้องประชาชน และก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน สังเกตแล้วบรรยากาศของทุกปีครับเราก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจทั้งจากเจ้าเมืองคอบนะครับ ที่มีพี่น้องประชาชน ของเมืองคอบ แล้วก็พระสงฆ์ของฝั่งประเทศลาว ก็คิดว่าการส่งเสริมในเรื่องการตักบาตร2แผ่นดินนั้นเราคงต้องดำเนินการต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นมิติของการท่องเที่ยวด้วย และเป็นมิติของทางศาสนา แล้วก็เป็นเรื่องการ มอบพรปีใหม่ ให้ระหว่างพี่น้องสองฝั่งนะครับ คือทั้งพี่น้องประชาชนแขวงชัยบุรี โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเมืองคอบ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาและนักท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เราจัดปลายปีนะครับก็จะตรงกับช่วงต้นของปีทำให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมา ร่วมงานกับเราด้วย ก็คิดว่าการจัดงานตักบาตร2แผ่นดินนั้นก็คงเป็นมิติหนึ่งที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นนอกจากมาเที่ยวชมบรรยากาศสายหมอกนะครับ อากาศหนาวเย็นแล้วก็คิดว่ามาทำบุญได้ด้วย เพราะปกติแล้วในช่วงปีใหม่นักท่องเที่ยวก็จะสูญเสียโอกาสในการทำบุญ เพราะว่าเริ่มออกเดินทางตามสิ้นปีเก่า พอในช่วง <coughs> พอเดินทางออกต่างจังหวัดแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญนะครับ ได้แต่เที่ยวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้มาเที่ยวและทำบุญด้วย เราก็จะส่งเสริมการตักบาตร2แผ่นดินให้มีพิธีการที่ ทั้งสองฝั่งจะมีส่วนร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือพี่น้องประชาชน ก็เป็นเสมือนว่าเราได้จัดเรื่องพุทธภูมิ คือเราไม่มีเส้นเขตแดนนะครับศาสนาพุทธพี่น้องฝั่งลาวก็ถือนับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน เราก็คงใช้ศาสนาพุทธนี่แหละครับในการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันให้รับรู้ว่าทั้งสองแผ่นดินนี้ก็มีพี่น้องประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็คิดว่าเป็นเรื่องการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีด้วยโดยเอาศาสนานะครับมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ก็ถือว่า ในภาคเหนือครับในช่วงสิ้นปีนี้ก็เรื่องการตักบาตร2แผ่นดินคงมีที่นี่ที่เดียวนะครับก็เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับมีโอกาสข้างหน้าปีหน้าในวันที่ 29-30 ธันวาคมของทุกปีนะครับจังหวัดพะเยาเราครับแขวงไชยบุรีแล้วก็เมืองครอบกับอำเภอภูซางเราก็จะจัดการตักบาตร2แผ่นดินก็คิดว่าต่อไปก็คงจะสร้างสถานที่ที่มันก็เป็นเรื่องเขตแดนด้วยนะครับละเอียดอ่อนเพราะเราจะอยู่ทั้งสองฝั่งในวันนี้นะครับเราไม่มีเรื่องเขตแดนเข้ามาเป็นเครื่องกีดกั้นแต่อย่างไรก็ตามครับในการสร้างสิ่งที่เป็น ที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนซึ่งก็คิดว่าจังหวัดเราก็กำลังคิดอยู่ว่าจะสร้าง อะไรขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องการตักบาตร2แผ่นดินเป็นต้นว่าเราอาจจะนำต้นโพจากอินเดียนะครับมาปลูกไว้ให้เป็นที่รับรู้ว่า ในระหว่างเขตต่อแดนของสองประเทศนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของทางพระพุทธศาสนาเราจะมาสร้างพระพุทธรูปปฐมดาก็บางทีมันมีเรื่องเขตแดนเกี่ยวข้องกัน ก็คิดว่าใช้ต้นไม้ใช้อะไรเป็นสัญลักษณ์ก็คงจะเป็นเรื่องสำหรับโอกาสข้างหน้านะครับก็เชิญชวน แล้วก็เป็นเรื่องท่องเที่ยวด้วยครับเราก็คิดว่านอกจากมาเที่ยวเมืองภูซางแล้วในช่วงสิ้นปีก็มีเรื่องตักบาตร2แผ่นดินเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยว ก็เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านครับมีโอกาสข้างหน้า 29-30 ธันวาคมทุกปีนะครับเชิญมาที่บริเวณ บ้านปางมอนนะครับคือเขตต่อแดนระหว่าง ลาวกับไทย ก็จะมีพิธีการตักบาตร2แผ่นดินมีพระสงฆ์มีพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่งมาร่วมทำบุญด้วยกันครับ